ห้องกรรมฐานในตัวเรา มหาคุณแห่งการบรรลุธรรม บรรยายโดย พระอาจารย์แม่ อมิตา อริยญาณธัมโม
ความของมันก็คือเป็นพระคุณ เมื่อเป็นพระคุณแล้วเรามองกลับพระพุทธเจ้าเห็นจิตตรงนี้แหละเรียกว่าพระพุทธเจ้าเป็นปริศนาธรรม มองเขาแล้วเห็นเรามองเราแล้วเห็นเขา มองคุณและมองเธอเนี่ยมองมองพีระ เห็นคุณของพีระแล้วก็มองตัวเราก็มาเห็นคุณตัวเราว่าแต่เราไม่มีคุณ ว่าแต่เราไม่มีคุณให้เขารักว่าแต่เราไม่มีคุณตอบแทนบุญคุณเขา เราก็คือไก่เป็ดหมูหมาคือกันเขาก็คือไก่เป็ดหมูหมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรากินอะไรเข้าไปมันจะมีทุกอย่างอยู่ในทุกคน เพราะฉะนั้นคุณจึงมีทุกคน เพราะฉะนั้นเรามองคนนู้นแล้วว่าเป็นพระคุณหรือเป็นคุณ ตัวเราเองนี่ก็เป็นบุญคุณหรือพระคุณเหมือนกันสำหรับคนนั้น คนนั้นก็เป็นพระคุณสำหรับเราสองคนนี้ร้อยคนพันคนล้านล้านคนนี้ ก็เลยเป็น มหาคุณอันยิ่งใหญ่ที่จะเรียก ทับสัตว์ที่จะเรียกคุณ เพราะฉะนั้นจึง เป็นห้องกรรมฐานที่เราไม่ต้องไปหาที่ไหนอีก เราจะมองเห็นเขาคนในโลกจักรวาลนี้เราจะไม่เห็นอะไรอีกนอกจากพระคุณ เราจะมองพระกิริ้วมองของมองกระจกมองคนมองสัตว์มองผ้ามอง บ้านมองเรือนมองน้ำมองทุกอย่างเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่เรียกว่าบุญคุณ พระคุณอันนี้คือบุญคุณอันล้นเหลือล้นหลามพระคุณอันเป็นบุญคุณ ที่ไม่ได้ไปหาคนมาบอกเลยว่าเรามีบุญคุณต่อใคร มันเป็นตายตัวเป็นอัตโนมัติคำว่าพระคุณหรือบุญคุณ หรือมหาคุณอันยิ่งใหญ่จึงเรียกคุณนี้ตัดออก คำว่าพระคุณหรือบุญคุณนี้ออกเรียกสั้นๆว่าคุณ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  เอามาเรียกให้มันเห็นสั้นๆแล้วให้ได้ใช้ประโยชน์ในนามว่าคุณชื่อก้อยชื่อกุ้งชื่อปลาชื่อดีชื่อ ดำชื่อแดง ให้เอามาเรียกประโยชน์ตรงนี้ด้วยคนก็เลยเรียกว่าคุณในสั้นลงเลยได้ประโยชน์สองอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองเขาเราก็จะเห็นห้องกรรมฐานอยู่ในจิตเรา คือบุญคุณอันนั้นมันอยู่ในจิตเราแล้วเราจะไปมองอันไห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 นก็คือบุญคุณคือพระคุณ อันยิ่งใหญ่เราไม่ต้องไปหาห้องกรรมฐานนี่คือห้องกรรมฐานชัดเจนมากที่เราเป็น สิ่งสิ่งหนึ่ง ที่เรา ไม่เคยรู้กันเลยในโลกนี้ไม่เคยมีใครจะมาสอนสั่งอบรมเรา ว่าให้เรามอง ย้อนไปในตัวตนของเราพระพุทธเจ้าจึงให้เรานี่ให้มองย้อนเข้าไปในตัวตนว่า มองกายวานะสอกายในกายจิตในจิตธรรมในธรรมจึงคือตัวนี้ มีแค่นี้เราก็ได้ เห็นแล้วว่า เราไม่จะจำเป็นจะต้องไประลึกนึกถึงบุญคุณอีกว่าวันนั้นคนนั้นจะ เป็นผู้มีบุญคุณคนนั้นจะต้องเอาข้าวมาให้เรากินถึงมีบุญคุณคนนั้นจะต้องมีบุญคุณต่อเราเพราะเรา เขาช่วยเรามาตั้งแต่วันนั้นเราเป็นประโยชน์ต่อเขาเขาเป็นประโยชน์ต่อเราเราเป็นอัตโนมัติของทุกคนที่มีบุญคุณต่อกันมาทุกภพทุกชาติทุกวันทุกยามถึงไม่มีวันนี้วันหน้าก็มีถึงไม่มีวันหน้า ชาติก่อนชาติหลังเราเคยเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันมานั่นคือเป็นบุญคุณอันใหญ่โตตามมาด้วยบุญ ญาติการอันยิ่งใหญ่ที่เราไม่รู้จักว่าบุญอันนี้มันนำมาทุกภพทุกชาติเรียกว่าบุญคุณหรือมหาคุณเรียกว่าพระคุณเราตัดออกเฉยๆคำว่าพระคุณหรือบุญคุณจึงมาเรียกว่าคุณคุณคุณนั้นคุณนี้คุณนี้คุณนั้น เอามาเรียกศัพท์ว่าเรียกนามเฉยๆไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่เรียกนามให้ขาน ไม่ใช่ประโยชน์แค่นี้ประโยชน์มันระลึกถึงชาติภพของคุณตั้งแต่เป็นไก่เป็นเป็ดเป็นน้อยเป็นปูที่เป็นคุณกันมาต้นไม้ต้นหญ้าที่เราไปเก็บมาลวกมาต้มมากิน เยอะๆนู้นกี่ภพกี่ชาติที่เราเป็นอาหารในการกินมาน้ำลดมดกินปลาน้ำมากินปลากินมด ตั้งแต่เราช่วยกันมากี่ พ่อแม่ลูกหลานที่เราเกิดเป็นญาติกันหรือไม่ใช่ญาตินู้น แม้ชาตินี้ก็ช่างไม่ใช่ญาติหรือญาติก็ตาม เวลาเห็นหน้ากันก็ยิ้มใส่กันนี่คือบุญคุณแล้ว เวลามองตากันก็โอ้สบตากันก็ได้แต่งงานกันรักกัน มองหน้าคนนี้ถูกใจก็ได้แต่งงานแล้ว นั่นก็คือบุญนั่นก็คือบุญคุณสิ่งที่เราเคยสร้างไว้ว่าฉันเป็นผัวคุณเป็นเมียคุณเป็นลูกหลานคุณถึงรักกันเคยอธิษฐานกันมาถึงได้มาเจอกันพบกันถึงได้มี ตรงนี้ไว้มานานแล้วไม่ใช่ชาติเดียว คิดดูมดหรือแมงหรือมันมีเป็นพันๆล้านๆตัว ลูกพ่อแม่เดียวกันที่เราเป็นสเปิร์มกี่ตัวล่ะนะ นั่นแหละเราเป็นญาติกันมาเท่าไหร่ เราจะบอกว่าไม่ใช่ญาติได้ไงตัวตัวเดียวออกจากพ่อคนเดียวออกจากแม่คนเดียวมันสเปิร์มกี่ตัวนั่นก็คือเท่ากับตัวเดียวกันมันแตกแยกมาเป็นกี่แหนงกี่ภพกี่หมู่ที่เป็นฝาแฝดมา นั่นแหละ คือตัวบุญคุณตัวพระคุณที่มันทำอะไรกันไม่ได้เลยแต่มันก็ฆ่ากันตีกันมามันก็เลยเป็น เรื่องราวมา ที่ให้เราไม่ได้จำบุญคุณตัวนี้ไว้ ถ้ามีผู้มาแก้ปัญหาตัวนี้ตก ให้รู้จักคำย้อนสอน ที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนอบรมเราให้มอง ย้อนสอนเขาคือเราเราคือเขาตัวนี้นี่เอง เขาคือเราเราคือเขารักเขาคือรักเรารักเราคือรักเขาให้มีจิตไม่ลำเอียงในความรักไม่ลำเอียงในการที่จะ เป็นเพื่อนเป็นญาติไม่ลำเอียงที่จะไปว่าอันนั้นของคุณอันนี้ของฉัน ก็ไปอิจฉาเขาก็ฆ่าเขาตีเขาติดคุกติดตาราง ที่แท้มันไม่ใช่มันเป็นพ่อแม่กันมากี่ชาติเป็นศัตรูกันมากี่ชาติก็ไม่ใช่ มันเป็นอันเดียวกันมาไม่รู้กี่ ภพกี่ชาติที่มันจองเวรจองกรรมก็ไม่ใช่คนอื่นก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องกันนี่เอง แค่นี้ อันนี้มันห้องกรรมฐานที่เห็นธรรมรู้ที่เห็นตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้ เห็นพระคุณอันนี้แล้วมองไปโลกหน้าโลกไหนนี่ไม่มีสิ่งที่จะไม่มีบุญคุณ ไม่มีสิ่งไหนที่เราจะดูถูกดูแคลนไม่มีสิ่งไหนที่เราจะเหยียบย่ำได้ ไม่มีสิ่งไหนที่เราจะหลุดออกจากมหาคุณตัวนี้ได้ มองไปเห็นไหนที่ตั้ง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 อยู่ในบ้านในเรือนอยู่ในถนนหนทางรอรับใช้เราหมดเลยต้นไม้ใบหญ้าที่เรากินเราต้มไอ้ไปน้ำอยู่แม่น้ำทั้งห้าทั้งน้าทั้งแสนก็จะลอยเราไปตักเอามากิน ลอยเราไปอาบรอหมดเลยเขารอเราหมดนี่คือคนใช้นี่คือความรู้ ที่เป็นบุญคุณสำหรับเราหมดเลยแต่เราจะไปเอามาหรือเปล่าและเราจะไป ให้เขารับใช้หรือเปล่าเท่านั้นเอง นี่คือเรื่องมหาคุณอันยิ่งใหญ่ที่เป็นกองกรรมฐานอยู่ในตัวเราเป็นห้องกรรมฐานอยู่ในตัวเราเป็นคุณของกรรมฐานที่เป็นธรรมบรรลุได้เป็นธรรมบรรลุมิติ ธรรมทะลุมิติ ที่เป็นมิติอรหันต์ที่เป็นมิติพระพุทธเจ้าที่เป็นมิติของ อินทร์พรหมยมยักษ์คนธรรพ์นาคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ ที่มีแต่ดีต่อกันเท่านั้นสิ่งอื่นไม่ต้องเอามาพูดถ้าคำว่าพระคุณหรือบุญคุณหรือมหาคุณแล้ว คือความกตัญญูกตเวทิตาคุณอัน ที่ไม่มีจะมาเรียกอย่างอื่นได้ นี่คือศัพท์ของ พระพุทธเจ้าสั่งสอนอบรมมาแต่เนิ่นๆแต่นานๆแต่ นู้น ของจิตของใจเรามาจึงได้สั่งสอนว่าเป็นวัด จึงไปวัด สีดำเนี่ยคือบาปก็แล้วกันสีขาวคือบุญเพราะฉะนั้นบาปนั้นคือ มันเป็นเรื่อง เป็นกิเลสเอาไว้หรือเป็นตัววัดเอาไว้ เราจึงมี ตั้งขึ้น ว่าให้มัน เป็นกิเลส เมื่อเราไม่มีกิเลสแล้วเราก็ไม่มีที่วัดแล้วทำไมเอาไปวัดกับดำทำไมเอาไปวัดกับกิเลสเราก็ไม่รู้ว่าเรามีกิเลสหรือไม่มีกิเลสไม่มีกิเลสมันก็ทำไม่ได้บอกไม่ถูกเราก็ต้องเอาตัวขาวตัวที่มันไม่มีกิเลสไปวัดกับตัวดำ เห็นไหมมันก็คู่กัน จะบอกกิเลสดีหรือไม่ดีที่นี่นั่นแหละ ไม่มีกิเลสมันก็ไม่รู้จักว่าดี ไม่มีดีมันก็ไม่รู้จักว่ากิเลสนั่นจบ นี่คู่กัน ตาจึงมีสองตาคิ้วสองคิ้วหูสองหู ผมหลายเส้น มีอะไรอีก จบแล้ว ห้องกรรมฐานใหญ่สุด เราจะไปถามหาบ้านหาเรือนจะไปถามหาป้าหาลุงหาอาจะไปถามหาถ้ำหาภูภูหา ภูเขามีแต่เราไม่รู้เลยที่ท่านด้นไปทำเมื่อทำได้แล้วนี่มันอยู่กับเราห้องกรรมฐานยาวานาศอกพระพุทธเจ้าบอกว่ายาวานาศอกกายเรานี่ กายเวทนาจิตธรรมกายตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ให้พิจารณาลงไปตรงแท้ แล้วเห็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นอสุภกรรมฐานเป็น กสิณนี่เป็นพุทธานุสติธรรมานุสตินี่ นี่เป็นกสิณสิบอสุภะสิบอนุสติสิบนี่นั่นแหละเขาเรียกว่า นี่คือกองกรรมฐานนั่นแหละคือเรียกว่าห้องกรรมฐานอยู่ในตัวเราใจเรากายเราในความรู้ในปัญญาเราพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยปัญญาเอาปัญญามาคิดเอาปัญญามาพิจารณาปัญญามา หาหาเหตุหาผลแล้วก็ ดับทุกข์ด้วยปัญญามีเท่านี้ นี่เรียกว่าห้องกรรมฐานไม่ใช่ไปหาตามป่าตามถ้ำตามเขาอันนั้นเราหาด้วยความไม่รู้เราหาด้วยความการสั่งสอนอบรมตามๆกันมาเราหาด้วยความ ทึกทักว่าเรามันกิเลสหยาบเรามันไปถูกทางไหมไม่ถูกทางจะได้รู้หรือคนอยากจะไปด้วยกรรมด้วยเวรของตัวเอง หรือเราคิดว่ามันดีมันวิเศษตรงนั้นเราก็อยากไปมันสงบเสงี่ยม ด้วยกิเลสเรามันหลายมันมาก อยู่ที่ไหนก็ไม่รอดไม่ไปได้เราก็ต้องหาจนมันพบจะบอกว่าป่าเขาลำเนาไพรหรือไปแล้วไม่ดีไม่ใช่ ดีหมดจะไปเจอไม่เจอจะได้อะไรมาก็สำเร็จหมดนั่นแหละใช่ กองกรรมฐานเราอยู่ตรงนั้นเลยเป็นมหาคุณเป็นบุญคุณเจออันไหนก็เป็นบุญคุณหมด